นี่พี่น้องสิมาตอยมะขามโดกโบกเห็นบ่กำลังพอดีกินเด้พี่น้อง โอ้ยฝนกะเลเอื้มเอื้มมาล่ะโอ้ยหลอดบ่น้อ ลมเย็นแห้งเด้พี่น้อง เป็นลมหนาหนาวเมื่อลมฝนก็บ่ฮู้ฝน แหลพื้อๆมาเลยสิได้บ่น้อมะขามมื้อนี้ หาตัวผู้นาลูกเต้าก็มานำ <laughs> ลูกบอนนี่อ้าวบอนนี่นี่น้อง น้องหนูดีก็มานะ นี่น้องหนูดี ระวังเด้อลูกระวังเด้อจะต่อยมะขาม มะขามสิลงโลนใส่หัวเด้อนี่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 เพื่อนเพื่อน นี่เฮ็ดเฮ็ดแม่กันกองเฮาก็เฮ็ดแยมล่ะเด้นี่เฮ็ดแยมแล้วเฮาจะแม่นเอาเด้บัดนี้นี่ นี่ แม่นเอาอุ้ย มันมันแออมันเหนียวอยู่เด้เพื่อนๆนี่เหนียว <laughs> ต้องกลับข้างและเหนียว บ่ได้เลยเห็นมันเหนียว นี่ แบบนั้นทีละหน่วย นี่แบบนั้นทีละหน่วยเพื่อน มันต้องมีอ่า ไม้แบบมะกอเนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดแยมแม่นเออได้บ่นี่เออได้แล้วนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ มาแล้วมาแล้วเพื่อนๆนี่ ไปเฮ็ดแก้วกินกับปลาแดกตวง <laughs> ได้ละเด้บักหลายหนึ่งเดี๋ยวสิเอาทั้งทั้งบุญอืม ติ้มกะละมังนี่ก็สิเมื่อดอก นี่
เอาให้มันได้พวงหนาๆนะ
นี่
ไม่เออเออลองทำใหม่สิ
อ๋อเห็นไหมพวกนั้นหนา นี่
เออ
ต้องแม่นเอาเอาขวนมัน แต่ว่างาเพิ่นนี่เหนียว งาเพิ่นนี่เหนียว นี่เห็นบ่ งาเราก็เหนียวเหนียวเออได้แล้วนี่ไงนี่ไง โอ้ยมันเป็นธรรมดาเด้เพื่อนๆนี่ <laughs> ได้แล้ว มะขามเปรี้ยวเด้นี่ โอ้ยแยมหลุดแยมหลุดนี่ต้องหาใหม่มาใส่แยมเพิ่นแยมหลุดแล้วเพื่อนๆ อืมเอาใหม่ใส่แยมถ้าใส่เพื่อจะเหม็นบ่ได้ นี่ ไม่ใส่แยมเลย นี่เห็นไหม คุณ ขนาด เพิ่นยังเป็น มะขามอ่ามะขามดิบเนาะ นะเฮ้อหล่นลงไปแล้วเพื่อนๆนี่สิแมนแมนให้แมนให้ขาดเลย แมนให้ง่าเพิ่นขาดเลย อืม ได้บ่น้อ <laughs> โอ้ย โอ้ย เนี่ย ได้แล้วอ่าโอเคเพื่อนๆ